จะไล่ บ๊ายบาย ย่าย่าอะไรเคยทำแคนดี้หลุดเหรอ
ไม่เคย
แล้วมันก็ไปซ่อนตรงพุ่มไม้แล้วย่าอะไรก็ไม่หาเจอ เปิดคุยกันหน่อย
เดี๋ยวหลุดนะ เดี๋ยวหลุดนะ ไหนเรียกชื่อสิลูก
ทำไม
มาดู
ทำไมต้องไปดู
มาดูก่อน
มันฆ่ากับใครรู้
ไม่ มันจะเป็นนี้ มันกำลังจุ่มปาก
เออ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 ยาเดี๋ยวมัน มันต้องเอานี้อันล่างสุด พยายามใช้ล่างสุด
พี่วุ้นดูข้างหลัง
เห็นแล้ว
ลีโอมาตามล่า
ลีโอ
ลีโอตามล่าหางธง
ลง ตามแบบนี้ไม่ไม่
ดูดู
<laughs> วิ่งหนีเลย No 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 เสื้อบอลแพง อ๋อ thank you thank you มันกลัวหมาต้องเล่นครึ่งแบบนั้นเลยเหรอ จอยไป จอย ไป บอสเอามันเข้ามาได้แล้ว จอยไปแล้ว
เดี๋ยวกระโดดมา
มันเข้ามา
น่าสงสารสงสาร
กลัวหมาเหรอ
แมวใครเนี่ย
แมวกลัวหมา
แมวจรป่ะ
ใช่แมวจรจัดต้องเอาไปปล่อยวัด
ถ้าไม่เข้ามาไปปล่อยวัดแล้วนะ
แมวตัวนี้จะถูกไปปล่อยวัด
อ๋อเพิ่งใส่ปลอกคอมา
ทำ
ไม่หนึ่งเข้ามาไหม
ทำ
ไม่เข้ามาไปปล่อยวัดแล้วนะ
ทำหน้าน่าสงสา
โอ้โหจะเข้าเลย
ร
ใครไม่เข้ามาจะปล่อยวัด
เชือก ด่วน
เร็วแมวจะโดนไปปล่อยวัด เยอะไรตัวนี้บุญจะไปปล่อยวัด
อืม มาแล้วกลัวกันหรือเปล่าเข้ามากันให้หมด
ไม่สนตัวดำแล้วนะ
นะที่
เยอะไร
น้องขยันแรงแรงหน่อย
ตัวนี้จะถูกเอาไปปล่อยวัด
แน่นอน
แบบนี้
เอ้ย
เดี๋ยววิดีโอ
เยอะไรเมื่อกี้มันจับมือบุญ
เฮ้ย จะหลุดแล้วเนี่ย
เยอะไร
หืม
เอ้ย
อะไรครับ
จนได้ อืม อย่าหยุดคลิปก่อน จะมาแล้วครับ
กลับมาแล้ว จะเปิดกรงดู
ไม่เอาไปเอาไปที่กรงใหญ่เลยลูกบอกอย่าเปิดลูกอย่าเปิด
หมอจะเปิด
เดี๋ยวจะเปิดนะครับ ปิดก่อน ไปเอาไปที่กรงใหญ่เลย
ครับ
ไปเอาไปกรงใหญ่เลยลูก
ตัวมันหนักขึ้น โอ้ย เอามือเรา
เฮ้ยเฮ้ย หนักนะ
รู้ว่ามันร่วงเบาลงอ่ะ
เรื่องเรื่องจริงอะ เบาลงห้าสิบล้านเท่า
รอฟื้น ลีโอ ดำดำยังไม่ฟื้นนะลูก คิดถึงน้องเหรอ ลีโอ ลีโอมานอนกับน้องไหมคืนนี้ นอนไหมลูก ห่วงเหรอลูก ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวน้องก็ฟื้น